สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราอยู่กันที่ดำเนินสะดวก จะพาทุกท่านล่องเรือตามรอยเสด็จประภาคต้นของในหลวงรัชกาลที่ห้า ณ คลองดำเนินสะดวกค่ะ สถานที่ที่เรายืนอยู่นี่คือ วัดโชติทายการาม เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองของชาวดำเนินสะดวก นักท่องเที่ยวที่มาวัดนี้ มาสักการะหลวงพ่อลพบุรีราเมศ และนอกจากนี้ภายในวัดยังมีพิพิธภัณฑ์วัดโชติทายการาม ซึ่งรวบรวมวัตถุโบราณต่างๆ เช่น เครื่องถ้วยชาม เครื่องแก้ว คัมภีร์ใบลานต่างๆ เป็นต้นค่ะ ได้เวลาพาทุกท่านลงเรือกันแล้ว อยากให้ทุกท่านได้มาชมบรรยากาศคลองดำเนินสะดวก บรรยากาศดีมาก ลมเย็นสบาย อยากให้ทุกท่านลองมาสัมผัสบรรยากาศแบบนี้ค่ะ เรามาถึงจุดสำคัญที่ในหลวงรัชกาลที่ห้า ท่านทรงเสด็จประภาคต้นมา บ้านเจ๊กหวด มหาดเล็กนอกพระราชวังของรัชกาลที่ห้า ทันทีที่เรือเทียบท่า บ้านเรือนไทยที่ยังคงเป็นเอกลักษณ์ เป็นบ้านที่มีตั้งแต่ดั้งเดิม ไม่มีการดัดแปลงใดๆ แสดงให้เห็นถึงวิถีชีวิตของคนในสมัยนั้น เป็นเรือนไทยริมคลองดำเนินสะดวก อายุกว่า หนึ่งร้อย ปี เป็นหนึ่งในตำนานการเสด็จประภาคต้นของในหลวงรัชกาลที่ห้าค่ะ หลังจากที่ได้ชมเส้นทางประพาสต้นแล้ว เราจะพาทุกท่านล่องเรือชมวิถีชีวิตสองริมฝั่งคลอง ความเป็นอยู่ที่เรียบง่ายที่ยังคงใช้ชีวิตตามสายน้ำได้อย่างกลมกลืนกับยุคสมัยใหม่ ได้ชมบรรยากาศและทานอาหารที่อร่อยบนเรือ เป็นเรื่องราวที่น่าประทับใจมากเลยค่ะ วันนี้ได้พาทุกท่านมาเติมพลังชีวิตกันแล้ว ได้ทั้งบุญอิ่มทั้งใจ ครั้งต่อไปเราจะพาท่านไปเที่ยวไหน โปรดติดตามตอนต่อไปกันนะคะ